21 กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
กับ
ลองไปไล่เลียงดูครับอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ก่อนเลย
แน่นอนละนะฮะอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ปีนี้อายุ 77 ปีแล้วนะ แล้วก็ในกรททั้งหมดทั้ง
โอ้
21 ท่านเนี่ยนะปรากฏว่าอาจารย์มีชัยนี่แหละอาวุโสที่สุด
ครับ
จบการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตธรรมศาสตร์นะ
ครับ
ปริญญาโท และสำเร็จปริญญาโทกฎหมายเปรียบเทียบนะครับ
ครับ
จากสหรัฐอเมริกาเป็นได้ทุนรัฐบาลไทยนะครับ
ครับ
เคยเป็น รับราชการเป็นกรรมการร่างกฎหมายประจำสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นที่ปรึกษานายกฝ่ายกฎหมายหลายรัฐบาลเลยเชียวกระทั่งในรัฐบาลพลเอกเปรมก็เลื่อนขึ้นเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับได้รับตำแหน่งเดียวกันในรัฐบาลพลเอกชาติชายด้วยในรัฐบาล คุณอานันท์ปัญญาชุนรัฐบาลพลเอกสุจินดาคาประยูรนะครับเป็นสมาชิกสภานิติแห่งชาติ2 สมัยสมาชิกวุฒิสภาเป็นประธานวุฒิสภาปัจจุบันเนี่ยท่านก็ยังเป็นสมาชิกคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะฮะในฐานะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็อยู่เบื้องหลังไม่ใช่อยู่เบื้องหลังคือเป็นคนร่างกฎหมายสำคัญมีแนวคิดกฎหมายสำคัญหลายฉบับในช่วงเปลี่ยนผ่านประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับแล้วลองไปไล่ดูนะครับกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทีนี้อีก20 คนที่เหลืออยู่
ครับ
นางกีรณาสุมาวงศ์นะครับคนนี้เป็นเนติบัณฑิตจากอังกฤษนะครับเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาเป็นอดีตกรรมาธิการ การพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภานะครับและยังเป็นนายกสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยด้วย
ครับ คุณ ที่สามนะครับคุณจุรีวิจิตรวาทการนะฮะเป็นอดีตอธิการบดีคนที่10นะของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้านะครับแล้วก็เคยได้รับแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อปี 2549 นะครับผลงานเนี่ยท่านมีบทบาทสำคัญด้านสถานภาพของสตรีเคยได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเป็นผู้แทนประเทศไทยไปประชุมในคณะกรรมาธิการว่าด้วยสถานภาพสตรีของสหประชาชาติด้วยนะครับการศึกษาเนี่ยจบสาขารัฐศาสตร์ปริญญาโทสาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาและก็ปริญญาเอกด้านมนุษยวิทยาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์สหรัฐอเมริกาครับ
ครับคนต่อไปนะครับอาจารย์ชาติชายณเชียงใหม่นะครับคนนี้เป็นอดีตสปช.ด้วย
ครับ
แล้วก็ปริญญาเอกรัฐศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินแมดิสันนะครับเป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีในสังกัดกพรนะครับเป็นอดีตรองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะครับ
ครับ คุณธนาวัฒน์สังทองนะครับอันนี้เป็นมือกฎหมายคนสำคัญอีกคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยนะฮะ คุณธนาวัฒน์เป็นอดีตกรรมการร่างกฎหมายประจำสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ครับ
นะครับก็ถือว่าทำงานใกล้ชิดอาจารย์มีชัยมา
ก็มีทางกฤษฎีกามาหลายคนนะครับ
ครับ
คุณทิติพันธ์เชื้อบุญชัยนะครับคนนี้เป็นอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬานะครับอันนี้ก็เป็นมือกฎหมายเป็นอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยกฎหมายและพัฒนาคณะนิติศาสตร์ด้วยนะครับในปี
ครับ
2538 โน้นนะครับอันนี้ก็เป็นมือกฎหมายนิติศาสตร์จุฬาฮะคนนี้
ครับ คุณเทียนชัย ณ นครนะฮะอาจารย์เทียนชัยเป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมสธ.นะครับแล้วก็เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นรองเลขาธิการสำนักงาน สภาพัฒนาการเมืองฝ่ายวิชาการเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2558 นี่เองครับ
ครับแล้วถัดไปนะครับคุณนรชิตสิงหเสนี คนนี้เนี่ยทูตฮะ
ครับ
เป็นเรียกได้ว่า เป็นนักการต่างประเทศ
ครับ
เป็นอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศเลยนะครับ
ครับ
คุณนรชิตสิงหเสนีเนี่ยครับ
ครับก็ต้องมาช่วยเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะเรื่องสนธิสัญญาต่างๆเนี่ยก็ต้องมาช่วย
ครับ
อีกท่านหนึ่งนะฮะเป็นทหารนะครับพลเอกนิวัฒน์ศรีเพ็ญเป็นอดีตเจ้ากรมพระธรรมนูญกระทรวงกลาโหมเป็นตัวแทนเพียงคนเดียวจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติสนช.
ครับ
มีสนช.เข้ามาร่วมหนึ่งท่าน
ครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับจากกฤษฎีกานะครับคุณปกรณ์นินประพันธ์นะครับเป็นกรรมการร่างกฎหมายประจำสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นอดีตกรรมการสภาวิจัยแห่งชาติสาขานิติศาสตร์นะครับคนนี้เป็นนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะฮะ
กับ กับ
นี่นักกฎหมายคน
อีกท่านหนึ่งเป็นอดีตกกต.นะครับคุณประพันธ์นายโกวิทอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งด้านการบริหารการเลือกตั้ง ท่านเคยเป็นอดีตท่านเคยเป็นรองอัยการสูงสุดด้วยนะ
ครับ
และเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 ด้วยเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นอดีตกรรมการกฤษฎีกาสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกากรรมการเนติบัณฑิตยสภานะครับการศึกษาเนี่ยนิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับเนติบัณฑิตไทยนะครับแล้วก็ไปเรียนต่อทางด้านกฎหมายอีกที่สหรัฐอเมริกาครับ
ครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นทางสื่อมวลชนนะครับเข้าไปด้วยคุณภัทรคำพิทักษ์นะครับ
กับ กับ
คนนี้เป็นประธานสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ
กับ
แล้วก็เป็นบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ Post Today นะครับ
กับ
เป็นอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติล่าสุดคุณภัทรเนี่ยวันนี้นะครับ
กับ
จะไปยื่น เพื่อลาออกด้วยนะ
กับทั้งสองตำแหน่ง
ทั้งสองตำแหน่งคือลาออกจากการเป็นประธานสภาการหนังสือพิมพ์ด้วย
กับ กับ
ลาออกจากการเป็นบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ Post Today ด้วย
กับ
นะครับ
คนนี้ตัวเต็งโฆษกนะเขาว่า
เหรอฮะ
นะครับ <laughs> แล้วก็อีกท่านหนึ่งคนนี้ก็รู้จักกันดีอดีตผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะฮะคุณภูมิรัตน์ทักษาดีพงศ์นะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือพลตรี พลตรีวิระ โรจนวาท ในพลตรีวิรัตนะฮะพลตรีวิระโรจนวาทอันนี้ทางด้านกฎหมายเหมือนกัน
ครับ
เป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักพระธรรมนูญทหารบกครับ
ครับ แล้วต่อเลยครับพี่
ท่านที่15นะครับคุณสุประชัยยาวประภาส คนนี้มาทางด้านรัฐศาสตร์นะครับเป็นคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็เป็นอดีตรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าครับ ท่านที่16นะฮะรูปตามมาเลยนะฮะคุณสุพจน์ไข่มุกครับ
ครับ
อันนี้มาเรื่องของการต่างประเทศเหมือนกันนะเป็นอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยเป็นอดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 แล้วก็เป็นอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ซอโปแลนด์นะครับอดีตเอกอัครราชทูตกรุงเตหะรานอิหร่านนะครับ
ครับ ครับ
ท่านที่17คุณอมรวานิชวิวัฒน์อาจารย์อมรเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นอดีตสปช.และอดีตกรรมการที่ปรึกษากระทรวงกลาโหมด้านกฎหมายด้วยนะครับจบรัฐศาสตร์บัณฑิตจากจุฬา
ครับ
แล้วก็ ไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาเหมือนกันจบออกซฟอร์ดด้วยครับเรียนออกซฟอร์ด
ครับ และที่เหลือนะครับก็จะมีอดีตประธานกกต.ด้วยคุณอภิชาติสุขคานนท์นะครับ
กับ
คนนี้เป็นอดีตประธานศาลอุทธรณ์นะครับเป็นอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาด้วยสำหรับท่านอภิชาตินะครับ
กับ
แล้วก็หลังจากนั้นคุณอุดมรัฐอมฤตนะครับคนนี้เป็นรองอธิการบดีธรรมศาสตร์นะครับ
กับ
คนนี้เป็นมือกฎหมายนะ
กับ มีมือกฎหมายที่สำคัญอีกคนหนึ่งที่มีชื่อปรากฏมาก่อนหน้านี้นะฮะคุณอัชพรจารุจินดา
ครับ
กรรมการกฤษฎีกาและอดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาประธานเนี่ย เป็นประธาน กรรมการคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับจบศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตธรรมศาสตร์เนติบัณฑิตไทยนะครับแล้วก็คนนี้เขาบอกว่าอาจารย์มีชัยเนี่ยท่านเป็นคนเฉพาะเจาะจงว่านะครับท่านสุดท้าย พลเอกอัตพรเจริญพานิชเป็นอดีตเจ้ากรมพระธรรมนูญกระทรวงกลาโหมก็เรื่องกฎหมายเหมือนกันครับ
ครับ